จับตาแผนร้ายที่บิ๊กตู่บิ๊กป้อมต้องรู้ไว้เหยี่ยวข่าววงในขอขยายแผนร้ายซึ่งได้รับมาจากสายข่าวที่น่าเชื่อถือให้บิ๊กป้อมบิ๊กตู่ต้องรู้ไว้ว่าจากการที่ไทยกรพลสุวรรณอดีตสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์และอดีตพรรคชาติไทยมาก่อนนั้นได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวเมื่อวันที่ 18 มิถุนายนเวลา 21:25 น.โดยมีรายละเอียดว่ามีข่าวหลัง 24 มิถุนาประวิตรเตรียมตัวขึ้นเป็นนายกแทนประยุทธ์ซึ่งเนื้อหาการโพสต์ของไทยกรนี้ก็สอดรับกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มไทยไม่ทนนำโดยนายอดุลเขียวบริบูรณ์และนายจตุพรพรหมพันธ์ และกลุ่มประชาชนคนไทยของทนายนกเขานิติธรล้ำเหลือที่เคลื่อนไหวไล่บิ๊กตู่มาอย่างต่อเนื่อง แต่งานนี้มีข่าวเล็ดลอดมาว่ามีคนเห็นใครบางคนในพรรคพลังประชารัฐได้เดินทางไปที่คอนโดแถวราชเทวีตึกเดียวกับสำนักงานทนายความซึ่งก็รู้กันอยู่ว่าเป็นของนายนิติธรล้ำเหลือหรือที่รู้จักกันดีในชื่อทนายนกเขากลุ่มประชาชนคนไทยที่ช่วงนี้ก็เห็นส.ศิวลักษณ์และพิภพธงชัยก็ไปอยู่บ่อยๆซึ่งจะสอดคล้องกับที่ทั้งสองกลุ่มประกาศตั้งเวทีไล่บิ๊กตู่ที่หน้าทำเนียบรัฐบาลในวันที่ 24 มิถุนายนก็ยังเป็นที่น่าสงสัยอยู่ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าบิ๊กตู่ไม่มีทางที่จะลาออกมีอะไรซ่อนเร้นอยู่คนไทยที่อยากรู้เหยี่ยวข่าววงในจะขยายให้ฟังกันต่อเหยี่ยวข่าววงในก็เชื่อเหมือนคนอื่นว่าบิ๊กตู่ไม่มีทางลาออกจากที่เคยประกาศกร้าวกลางสภาเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2564 ว่ายิ่งไล่ยิ่งสู้จะอยู่จนครบวาระแต่ความฝันของกลุ่มไล่บิ๊กตู่ว่าถ้ากดดันแล้วบิ๊กตู่จะลาออกจริงๆก็จะมีการนำมาตรา 272 มาใช้ซึ่งเป็นการเปิดช่องให้นายกคนนอกและคนที่จะเป็นได้ตามบทเฉพาะกาลก็มีเพียงบิ๊กป้อมหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเท่านั้นเพราะสามารถทำให้วุฒิสมาชิกโหวตให้ได้เพราะเมื่อผ่านการเข้าเสนอชื่อต่อประธานรัฐสภาก็เป็นอำนาจของสสและสวทั้งหมดลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีโดยใช้คะแนนเสียง2 ใน 3 ฟังหูไว้หูก็ดีครับบิ๊กตู่บิ๊กป้อมว่ามีคนจะเหยียบบ่าทั้งสองท่านสู่เป้าหมายแห่งอำนาจด้วยความทะเยอทะยานเหยี่ยวข่าววงในรายงาน เปิดเบื้องหลังแผนยึดอำนาจพลังประชารัฐจบไปแล้วแบบไม่มีพลิกโผตามที่เหยี่ยวข่าววงในได้เคยรายงานมาโดยตลอดว่าผู้กองธรรมนัสจะมานั่งเก้าอี้เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐแทนอนุชาแบบ 100% แต่ไม่เพียงเท่านั้นเพราะยังนำไปสู่การยึดอำนาจในพรรคอย่างเบ็ดเสร็จโดยเฉพาะการยึดตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคจากเดิมมีทั้งหมด10คนลดเหลือ4คนโดยที่ได้วางตัวไว้จะมีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังวิรัตรัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาลไพบูลย์นิติตะวันสสบัญชีรายชื่อโดยโละคนที่อยู่คนละขั้วทิ้งหมดจะปราณีอยู่บ้างก็ให้เหลือมานั่งเป็นคณะกรรมการบริหารพรรคเพราะเกรงใจบิ๊กป้อมอันมีสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมหนึ่งในแกนนำกลุ่มสามมิตรที่ยกระดับให้เป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคซึ่งเป็นตำแหน่งเดิมของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก่อนก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคแต่จะมีอำนาจเหมือนพลเอกประวิตรหรือไม่ก็ยังสงสัยอยู่ส่วนตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคเหลือคนของกลุ่มสามมิตรไว้เพียงแค่หนึ่งคนนั่นก็คือสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจแต่ที่น่าสนใจไม่แพ้กันอีกคนหนึ่งก็คือสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานซึ่งถือว่าอยู่คนละขั้วกับผู้กองธรรมนัสซึ่งอยู่ในลำดับที่ได้เป็นคณะกรรมการบริหารพรรคอย่างเฉียดฉิวลำดับท้ายได้รับคะแนนอยู่ที่ 491 คะแนนเรียกได้ว่าคะแนนโหวตหายไปกว่า 102 เสียงจนทำให้หลายๆคนต่างตั้งคำถามเชิงสงสัยว่าเหตุใดสุชาติจึงมีรายชื่อติดอยู่ในคณะกรรมการบริหารพรรคต่อไปได้เหยี่ยวข่าววงในขอตอบให้หายคาใจกันไปเลยสุชาติไม่ใช่ตาสีตาสาธรรมดาสุชาติชมกลิ่นถือว่าเป็นหนึ่งในคนที่บิ๊กป้อมไว้เนื้อเชื่อใจและมักจะได้รับนโยบายโดยตรงจากบิ๊กป้อมอยู่เสมอจะบอกว่าสุชาติเป็นเด็กฝากจากบ้านใหญ่ชลบุรีที่กำนันเปาะมิตรสหายบิ๊กป้อมฝากฝังเอาไว้ก็อาจจะไม่ผิดแปลกอะไรแถมที่สำคัญยังเป็นไม้เบื่อไม้เมาขับเคี่ยวแข่งขันกับกลุ่มสี่ชอมาโดยตลอดและที่สำคัญหากแม้ว่าหยุดพักมาได้แต่ถ้าไร้ฐานกำลังต่างๆจะมีความหมายอย่างไรดังนั้นการรักษากลุ่มสามมิตรไว้จึงยังเป็นเรื่องสำคัญอยู่เพราะหากเลือกตั้งครั้งหน้ากลุ่มสามมิตรและสุชาติไม่อยู่พรรคพลังประชารัฐจะทรุดลงอย่างแน่นอนเหยี่ยวข่าววงในรายงาน